มาทำแขน IK แบบดึงยืดได้กันดูนะครับ ต่างจากปกติแค่ เวลาที่เราดึงมันยืดเกินระยะ bone ของแขนเนี่ย bone มันจะยืดตามมาด้วย ที่เหลือก็เหมือนกันจับ move ตรงข้อมือหมุนได้ ควบคุม target ศอกได้ ต้องเขียนสมการหรืออสมการกันหน่อย ก่อนอื่นเลยเราจำเป็นต้องรู้ระยะความยาวของแขนท่อนบนกับแขนท่อนล่างก่อน แล้วก็ ต้องการรู้ระยะความยาวแขนทั้งหมด ก็คือ x กับ y บวกกันเนี่ย วิธีวัดค่าความยาวเนี่ยมีหลายวิธีครับ แต่ว่า ด้วยความสับสนใน unit ทั้งหลายเนี่ย มันอาจจะพลาดได้ ก็แนะนำว่าลองใช้วิธีนี้ดีนะครับ ใช้ helper ตัวหนึ่งที่เรียกว่า expose transform มันจะอยู่ตรงนี้ expose transform สร้างมันขึ้นมา มันเป็น helper ที่เอาไว้ วัดค่าเปรียบต่างระหว่าง object 2 ชิ้น ถ้า select ที่ตัวมันแล้วมาดูจะมี ช่องให้ใส่โหนด 2 อัน หรือ object 2 ชิ้น ถ้าผมใส่ bone ตัวนี้เข้าไป bone ตัวนี้มี pivot อยู่ตรงนี้ อีกช่องหนึ่งก็เอาตรงนี้ออก มาใส่ bone นี้เข้าไป bone นี้มี pivot อยู่ตรงนี้ ก็จะได้ระยะเปรียบต่างระหว่าง bone นี้มาถึง bone นี้ก็คือ pivot นี้ถึงตรงนี้ อยู่ตรงช่องนี้นะครับ เป็นค่า distance ก็คือ 30.633 copy หาที่ mark ค่าเก็บไว้ก่อน คลิกขวาตรงช่องนี้ x เท่ากับ แล้วก็ paste เมื่อกี้ไป ได้ x มาตัวหนึ่งแล้ว ต่อไปก็ มาหาของ ท่อนนี้ด้วย ก็ต้อง เอา bone ท่อนนี้มาใส่ไปตรงโหนดนี้ ตรงนี้ก็ใช้ท่อนนี้ ก็ได้ distance หรือค่า y ที่เราสมมุติไว้เป็น 27.311 มาไว้ก่อน แล้วเราใช้ editor บวกให้เราก็ได้ script editor เรียกว่า listener สิ พิมพ์ไว้ก็ x บวก y เท่ากับ เท่านี้ เราได้ค่าที่ ต้องการมาแล้ว เก็บไว้ใช้ในขั้นตอนต่อไป เราจดค่าความยาวบน2ท่อนนี้ไว้แล้วนะครับ แขนท่อนบนกับท่อนล่าง เดี๋ยวเราจะเอากลับมาใช้ในภายหลัง มาตอนนี้ มาลองทำอะไรง่ายๆก่อน อย่างเช่น เห็นว่าตอนนี้เมื่อเราดึง IK มา บนนี้จะไม่ยอมยืดออกมา ตามปกติ ถ้าผม ใส่ตัวนี้เป็นโหนด ตัวหนึ่ง แล้วใส่ตัวนี้เป็นโหนดอีกตัวหนึ่งใน Expose Transform ผมก็จะได้ ค่า distance ตัวนี้เป็นระยะระหว่าง จุดนี้มาจนถึงจุดนี้ ถ้าจับนี้ลากออกมา มันก็จะเพิ่มขึ้น มันดูกลับมา เมื่อกี้ 67 คราวนี้ลดกลับมาเหลือ 56 เราจะเอาค่าตัวเนี้ย จับมา หาร 2 แล้วก็ เอาค่านี้เข้ามากำหนดความยาวของบนท่อนนี้ ถ้าเกิดว่าจับตัวนี้หาร 2 แล้ว ใส่เข้าไปทั้ง2บนนี้ เอามากำหนดระยะความยาวเนี่ย มันก็จะได้ ท่อนแขนที่ยาวเสมอ จนถึงจุดนี้พอดีเสมอ อธิบายอาจจะเข้าใจยาก มาลองทำดูเลยดีกว่า Y parameter ที่ตัว expose transform นี้ distance อันนี้คือค่าที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ จากจุดต้นแขนไปจนถึงข้อมือเนี่ย โยงมาใส่บนนี้ ต้องบนนี้นะครับ ไม่ใช่บนนี้ transform Hex position ตัวนี้ โยงมา ถ้ากด connect เลย อันนี้ก็จะยาว 53 หน่วย ท่อนนี้ยาว 53 หน่วย ซึ่งจะเท่ากับ ตรงนี้มาถึงตรงนี้ ซึ่งเราไม่ต้องการ ผมเอาเป็น 0.5 จับหารครึ่งซะ โบนอีกท่อนหนึ่งก็จะหารครึ่งด้วย ก็จะได้ระยะพอดี ทำซ้ำเหมือนเดิม y parameter distance คราวนี้มาที่ bone นี้ x position ตัวนี้ โยง 0.5 กด connect ไป คราวนี้มาดู ว่า ระยะ bone ตัวนี้จะยาว 2 ท่อนนี้บวกกันจะเท่ากับ distance หรือ ระยะจากจุดนี้ถึงจุดนี้ตลอดกาลแล้ว อันนี้อาจจะยังไม่ใช่ผลลัพธ์ที่เราต้องการให้เป็นแขน IK เมื่อตอนงอแล้วมีการศอกพับ แต่ก็ เป็นการยกตัวอย่างขั้นตอนหนึ่ง ทีนี้เพื่อจะให้ใช้งานได้จริงๆ เราต้องมากำหนดอัตราส่วนให้มันถูกต้อง สมมุติผมย้ายอันนี้มาเป็น ถ้าผมเปลี่ยนอันนี้เป็น 0.6 อัตราส่วนนี้ยาว 0.6 ท่อนนี้ก็จะต้องกลายเป็น 0.4 เพื่อให้มันบวกกันแล้วได้ 1 เสมอ ทำไมต้องได้ 1 เพื่อจะได้ยาวเท่ากับตรงนี้พอดี ลองเปลี่ยนเป็น 0.7 ดู อัปเดต เสร็จแล้วก็ จะเปลี่ยนท่อนนี้เป็นอัตราส่วน 0.3 แทน ถึงจะได้แขนที่เหยียดตรงพอดี Y parameter distance 0.3 อัปเดต ก็เรียบร้อย ทีนี้อัตราส่วนความยาวแขนเนี่ย อันนี้ยังไม่ใช่อัตราส่วนที่ถูกต้องในตอนแรก เดี๋ยวจะลองมากำหนดกันดูแทนค่าเป็นตัวแปรเข้าไป ถึงตรงนี้เป็นเรื่องคณิตศาสตร์แล้วนะครับ ผมจะพยายามอธิบายการตั้งค่าตัวแปรดูก่อน ถ้าไม่เข้าใจจริงๆจะข้ามไปตอน y parameter เลยก็ได้ครับ เราสามารถวัดระยะที่เราดึง IK ยืดออกไปได้เสมอด้วย expose transform ตัวนี้ ในค่า distance อันนี้ นั่นคือระยะจากจุดนี้ไปถึงจุดนี้ ด้วยโหนดที่เราใส่เอาไว้เนี่ย ตัว control IK กับ point นี้ ค่า x หรือความยาวบนท่อนนี้ บวกกับ y ความยาวบนแขนท่อนนี้ บวกกันจะต้องเท่ากับ distance อันนี้เสมอ ก็คือระยะ แขนทั้งหมด รวมกัน แบบเหยียดเป็นเส้นตรง และนี่คือที่ผมตั้งค่าตัวแปรความสัมพันธ์ของความยาวของท่อน x ต่อท่อน y ในที่นี้ผมสมมุติว่า distance เท่ากับ 10 หรือว่าแขนถูกดึงเหยียดออกมา 10 หน่วย เรารู้จากเมื่อกี้แล้วว่า x บวก y ต้องเท่ากับ distance ดังนั้น ถ้า x เป็น 4 y ก็จะต้องเป็น 6 หรือถ้า x เป็น 3 y ก็จะต้องเป็น 7 เพื่อให้มันสามารถบวกกันได้ 10 จริง ก็ลองแทนค่าดูนะครับว่าตั้งค่าตัวแปรเนี่ยถูกหรือเปล่า ก็ประมาณคณิตศาสตร์ม.ปลายหรือม.ต้นไม่แน่ใจ ถ้า x เป็น 4 y ก็จะต้องเป็น 6 x 4 y 6 ก้อนนี้ก็จะกลายเป็น 10 4 ส่วน 10 เป็น 0.4 10 คูณ 0.4 ได้ 4 ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 0.6 10 คูณ 0.6 ก็ได้ 6 4 บวก 6 ได้ 10 ก็ถูกต้องพิสูจน์ไปแล้วตัวหนึ่ง คราวนี้ถ้า x เป็น 3 y ก็จะเป็น 7 ก้อนนี้เป็น 0.3 10 คูณ 0.3 ได้ 3 และก้อนนี้เป็น 0.7 10 คูณ 0.7 ก็ได้ 7 3 บวก 7 ได้ 10 ก็ถูกต้องครับ เช็คแล้วตั้งอสมการถูกต้องแล้ว ก็มาลองแทนค่ากันได้เลย และนี่คือค่าที่เราเคยวัดเอาไว้ตอนแรกที่จดเอาไว้ ค่า distance นี้มันไม่แน่ไม่นอนเป็นตัวแปรที่ขึ้นอยู่กับการ animate ของเราว่าจะดึง IK ไปยาวแค่ไหน ก็ปล่อยมันเป็นตัวแปรไว้ตลอด ส่วนค่า x y เรารู้อยู่แล้วก็แทนค่าเข้าไปแล้วก็บวกกันให้เรียบร้อย x x บวก y และนี่ก็คืออัตราส่วนความยาวของ bone แขนทั้งสองท่อน เราจะเอาไปใช้ตอน y parameter เพื่อเอาค่า distance เนี่ย มากำหนดความยาวของโบนทั้งสองท่อนนี้ มาก็ได้เวลาใส่อัตราส่วนความยาวของโบนท่อนนี้ ต่อโบนท่อนนี้ให้ถูกต้องแล้ว เริ่มมา y parameter แล้วก็มาที่ distance โยงเข้าบนท่อนนี้ transform fk position อันนี้ที่เคยทำไว้ 0.4 นี่แค่สมมุติก็เปลี่ยนใหม่ ตรงนี้จะต้องถูกคูณด้วย พืชนี้ <laughs> ซึ่งผม ไม่พิมพ์ละ ใช้วิธี Copy มาตรงนี้ ต้องถูกคูณด้วยตัวนี้ ถึงจะได้ระยะที่ถูกต้อง ตอนแรกอัปเดต เพิ่งทำไปท่อนเดียวอีกท่อนหนึ่งยังยาวเกินอยู่ คราวนี้ก็ เก็บ y ท่อนนี้มั่ง y parameter distance เอาออก เปลี่ยนเป็นตัวนี้ อัปเดต เรียบร้อย ก็จะได้อัตราส่วนแขนที่ยาวเท่ากับตอนแรกเริ่มแล้ว ทีนี้ก็ยังไม่จบต้องมาต่อยอดอีกก็คือ เมื่อแขนมันหดเข้ามาเกินระยะตอนแรกเนี่ย หรือ เมื่อแขนมันหดเข้ามาเกิน 57.944 หน่วย เมื่อ distance น้อยกว่า 57.944 หน่วย จะต้องให้มันถูกล็อกอยู่แค่ตรงนี้ก็คือ ต้องเขียนอสมการมาล็อกค่ามันไว้ให้ค่าต่ำสุดมันอยู่ที่ตรงนี้ วิธีเขียน เข้าไปที่ y parameter ใหม่ ขออีกที y parameter rotation ผิด position ไม่ใช่ distance ครับ มันเยอะอาจจะเบลอได้ เบลอไปแล้วแหละ transform position x position ถูกต้องไหมตั้งสติหน่อย ใช่สิ เข้ามาเจอตรงนี้ ต้องใส่ จะเรียกว่าอะไรดี ผมไม่ใช่โปรแกรมเมอร์นะ ก็เขาเรียกว่าตัว เรียกว่าตัวอะไร ตัว if then else ตรวจสอบเงื่อนไขอะไรประมาณนั้น if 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 ถ้า distance น้อยกว่า เครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับ เท่าไหร่ เท่ากับ x บวก y น้อยกว่า 57.944 then ก็ให้มันยาวอยู่ที่ ค่าตอนแรกของมันนะก็คือ 30.633 นี่คือสั้นสุดอยู่ที่เท่านี้ ไม่มีการหดสั้นไปกว่านี้ 30.633 และ else นอกเหนือจากนั้นให้ เป็นตามนี้ อัปเดตดู ก็จะเห็นว่า เมื่อหดเข้ามา ท่อนนี้ จะมีจุดที่ระยะมัน เหมือนกับชนเข้ามาตันเรียบร้อยแล้ว ถูกล็อกค่าเรียบร้อย โอเคเรามาถูกทางแล้ว คราวนี้ก็ทำ จัดการกับท่อนนี้ด้วย y parameter transform ไม่ใช่อยู่ตรงนี้ distance from x position เหมือนเดิม if ถ้า distance น้อยกว่าหรือเท่ากับ 57.944 อ่ะ ผิดตรงไหน distance น้อยกว่าหรือเท่ากับ 57.944 then ของเก่ามันก็คือตัวนี้ เช็คดู ของเก่าคือ 27.311 หน่วย 27.311 then 27.311 else ถ้า distance มากกว่านี้ หรือเรียกว่าแขนถูกยืดออกไป ก็ให้กลายเป็นตามนี้ อัปเดต ก็ควรจะเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ อย่างที่เราต้องการ เมื่อแขนถูกดึงจนเหยียดเป็นเส้นตรง ก็คือ ค่า distance ตัวนี้ มากกว่า 57.944 มากกว่านี้เมื่อไหร่แปลว่าแขนถูกยืด ก็จะเริ่มเข้าสู่เงื่อนไขที่เราใส่ไว้ ถ้ายังน้อยกว่า ก็จะ ถูกล็อกระยะไว้ ตามแรกเริ่ม เรียบร้อยครับ